เช็ค 3 สิ่งนี้ด่วนก่อนทำคลิป ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ตี๋เคยมีปัญหาทำคลิปมาก่อนทำแล้วไม่มีคนดูมั่วซั่วไปหมดเลย แถมยังหมดกำลังใจด้วย คืองี้ครับ ตี๋มี checklist ง่ายๆ 3 ข้อมาให้ทุกคนดูกันครับ จะได้ทำคลิปให้ของเรามีคนดูเยอะมากขึ้น และไม่หมดกำลังใจกันไปก่อน เอาแหละ เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลย ใครอ่ะคือคนดูเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะให้ทุกคน 70 ล้านคนมาดูคลิปของเรา ตั้งแต่เพศชาย เพศหญิง เพศที่ 3 ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงจนถึงผู้ที่สูงอายุแล้ว ลองนึกภาพตามตี๋นะครับ ขนาดทำอาหารยังมีแยกเลยว่าอาหารทอดน้ำมันหรือไร้น้ำมัน นึกภาพตามอยู่ใช่ไหมครับ มันคือแยกประเภทคนที่ชอบกินแบบปกติไม่คุมอาหาร กินของทอดของมันได้ กับคนที่รักษาหุ่นและสุขภาพ คนแบบไหนที่คุมอาหารและกินอาหารคลีนล่ะ ยังไม่รวมคนที่ออกกำลังกายและก็ต้องกินโปรตีนสูงด้วยนะ เพิ่มกล้ามเนื้ออีก นี่แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ ในใจคิดแล้วใช่ไหมว่ามันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ข้อที่ 2 ครับ อัพขึ้นแพลตฟอร์มไหน ไซส์ขนาดก็สำคัญ มันเกี่ยวอะไรด้วยสงสัยใช่ไหมสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน YouTube สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบแนวตั้ง TikTok จะบอกว่ารู้อยู่แล้วใช่ไหมเคยมีคลิปวิดีโอเป็นของตัวเองหรือยัง ไม่เคยทำคลิปใช่ไหมล่ะ ไม่เคยตัดต่อใช่ไหมล่ะ อีกอย่างครับ เนื้อหาแต่ละแพลตฟอร์มก็ไม่เหมือนกัน YouTube เราต้องศึกษาเรื่อง keyword TikTok ต้องทำให้คนดูซ้ำเรามาข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายกัน เขาได้ประโยชน์อะไรจากเรา เมื่อคนที่เข้ามาดูเราดูจบแล้ว เขาได้ความสนุก เสียงหัวเราะ แรงบันดาลใจ ความรู้กำลังใจ สูตรอาหาร หรือว่าอยากผอม ผู้ชมหรือว่าคนที่ดูเราอ่ะเขาเสียเวลาดูเรานะ เขาควรจะได้รับอะไรสักอย่างกลับไปถูกไหมตี๋จะมีคอร์สสอนตัดต่อจากโปรแกรม Premiere Pro ในคอร์สนี้ไม่ได้มีแค่ตัดต่อวิดีโออย่างเดียว ตี๋จะสอนเรื่องการเขียนคอนเทนต์ การเขียนสคริปต์ การเปิดตัวยังไงให้มันน่าสนใจ กลุ่มเป้าหมายที่เราจะให้คนมาดูเรา และที่สำคัญไอเดียของคุณอยู่ที่ไหน ตี๋จะช่วยคุณให้รู้ว่าคุณควรจะต้องทำคอนเทนต์อะไร และตี๋มีสิ่งสำคัญที่จะบอกด้วยว่าคุณควรเหมาะสมที่จะทำ VDO Podcast หรือเขียนบทความ และแน่นอนครับ ถ้าพวกคุณตั้งใจเรียน ตี๋จะมีแถมอีกเยอะมากแน่ๆ ราคาเต็ม 4,900 ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับ 30 คนแรกนะครับที่ inbox เข้ามา ที่สนใจอยากเรียนเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ พิมพ์เข้ามาใน inbox ครับ 990 แต่เดี๋ยวก่อน ตี๋มีของขวัญสุดพิเศษให้อีกอย่างหนึ่งครับ คือการที่ตี๋จะ call โทรไปคุยครับ แค่เพียง 3 คนแรกเท่านั้นครับ ที่ตี๋จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบ Exclusive ครับ ใครที่เคยคุยกับตี๋นะครับ ได้แนวทางว่าจะทำอะไรจากสิ่งนี้บ้าง ตี๋จะตอบคำถามครับว่าคุณอยากทำอะไร อยากได้อะไร และตี๋อาจจะ แนะนำเรื่อง funnel ก็ได้ มันคือการคัดกรองคนที่จะเข้ามาซื้อเราครับ นี่คือรุ่นแรกที่ตี๋จะสอนเยอะขนาดนี้นะครับ จัดไปเลยครับเต็มๆ10 วัน แน่นอนครับ ในกลุ่มมีแค่คุณ 30 คน หลังจากนี้ตี๋จะไม่รับเพิ่ม และตี๋ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นที่ 2 ตี๋อาจจะสอนแค่เรื่องเดียวก็ได้ ทุกคนจะได้รับข้อมูลอันมีค่าและแนวคิด เอาไปใช้ในการทำเพจทำวิดีโอครับ และคุณจะได้รู้ตัวเองด้วยว่าคุณจะทำอะไรทำวิดีโอแบบไหน เพื่อให้ธุรกิจของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น inbox เข้ามาในเพจนะครับ 990 หลังจากนั้นแอดมินก็จะเชิญคุณเข้ากลุ่มลับครับผม เรียนรู้ย้อนหลังได้ตลอดเวลา เพราะเป็นคอร์สออนไลน์ครับ แล้วไว้เจอกันในคอร์สครับ